นี่คือครั้งแรกของโลกที่โน้ตบุ๊คจอสไลด์ได้ เนี่ยมาดูกัน สแกนนิ้วมือ ดันขึ้น นี่เลยเป็นไงล่ะ โอ้โห อย่างว้าว ว้าวโคตรว้าวอ่ะ ว้าวจริง กับตัว ThinkBook Plus Gen 6 ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวในงาน CES 2025 นี่เลยนะครับ แล้วก็จะวางขายทั่วโลกในอีกไม่กี่เดือนนี้นะครับ แล้วก็น่าจะเข้าไทยด้วยนะ ส่วนราคาค่าตัวของเขานะครับตะกี้เขาก็ซิบมาว่าอยู่ที่ 3,500 US นะ ก็น่าจะเป็นแสนอยู่เหมือนกัน สเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้เป็น Intel Core Ultra 7 258V รุ่นยอดนิยม RAM 32 กิกมาพร้อมกับตัว SSD น่าจะ1 เทราไบต์นะ นี่เลยตามนี้นะครับผมส่วนขนาดหน้าจอของเขาเนี่ยอ่ะอันนี้ก็คือมันกางอยู่ใช่ไหม ความกว้างของหน้าจอของเขาตอนที่ขยายแบบนี้จะอยู่ที่ 17.6 นิ้วนะ แล้วก็ถ้าเอาลงเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเอาลงให้ดู ปึ๊บสแกน เอาลง นี่ จะเหลือเป็นโน้ตบุ๊กหน้าจอ 14 นิ้วปกติเลย โอ้โห บอกเลยว่ามันเจ๋งจริงๆ สมกับเป็นนวัตกรรมตัวใหม่ล่าสุดจากทาง Lenovo นะสำหรับกลไกของหน้าจอนะครับ อันนี้คือต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่เอาหน้าจอ 2 อันมาประกบกันนะ แต่เป็นหน้าจอสไลด์นะครับ โดยตัวจอสไลด์ของเขาเนี่ยจะอยู่ใต้คีย์บอร์ดนะ เวลามันกางขึ้นมาเนี่ยก็คือจะออกมาจากตัวด้านใต้คีย์บอร์ดตรงนี้เลยนะครับผม นี่เนี่ยจอมันสไลด์นะครับ เลื่อนขึ้นมาจากใต้แผงคีย์บอร์ดแบบนี้เลยนะ เจ๋งอ่ะพอร์ตเชื่อมต่อของเขานะครับด้านข้างเนี่ยจะเป็น Thunderbolt 4 มาให้ 2 ช่องนะ ส่วนทางด้านซ้ายมือนะครับผมเรียบๆ ไม่มีอะไรเลยนะ จะเห็นได้ว่าตัวเครื่องนี้เนี่ยไม่มีรูหูฟังมาให้ด้วย Type A ก็ไม่มีนะครับผมแต่คิดว่าเขาน่าจะมีตัว hub แถมมาให้ในกล่อง น้ำหนักก็ไม่เยอะมากนะ น่าจะประมาณโลกว่าๆตัวนี้พกพาไปไหนเหมือนพก 2 หน้าจอเลยนะ